ก็สวัสดีเพื่อนรักนักสล็อตทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ที่ค่าย พี จี นะครับ เดี๋ยวมาเล่นเกมอ่าซันต้าให้ดูนะ อ่า เอาทุนมาเจ็ด เจ็ดพันนะครับ วันนี้ ทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนฮะ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆผมพอเลยนะเกมนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้น้องๆหนูหนูๆทำตามนะ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โห แป๊บเดียวฮะ ได้รางวัลแล้ว มา ยังไงฮะ โอ้โห คูณสองไปดิ <laughs> ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เกมนี้ผมกดเบ็ดเริ่มต้นเริ่มต้นไปที่หกสิบก่อนนะ เฮ้ย นี่ฮะ ได้ free spin มาครับผม สิบรอบแล้ว โอ้โห วายดอกนี้ฮะ เป็นไง เต็มหน้าไปดิ เข้าง่ายครับ โอ้โห เบ็ดหกสิบนะ เอ้ย เกือบอีก เกือบอีก โอ้โห เสียดายซานตาคลอสไม่เต็มหน้า มาดิ ก็มาดิครับ นี่ไง ก็มาดิครับ สิบสองเคครับ แป๊บเดียว โอ้โห ไม่มีวายต่อ ซันตาคลอสนะครับผม ใครอยากเล่นนะผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม มา เดี๋ยวผมจะกด อ่า เพิ่มเบ็ดนะ เบ็ดละร้อย เบ็ดละร้อยดีกว่านะ ลองดู เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าเข้าไหมเข้า อ่ะ เพิ่มเบ็ดนะ ร้อย ร้อยห้าบาทนะ ลองดูนะผม เออ ยังไง คูณสี่ไป มาอีกแล้ว รถไฟมาอีกแล้ว สวย กำไรเรื่อยๆนะผม เอมาสวย มาฟรีเกมอีกสักรอบนึง เงียบนะผมเงียบนะ ไปเรื่อยๆเออ ไง คูณสี่มาดิ รถไฟแถวกลางมา ตอนนี้ผมได้กำไรอยู่นะ ลองดูนะว่าจะเข้าอยู่ อีกไหมนะ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกมเลยนะผม เบ็ดละร้อย เออ มา น่าจะพอดีกว่านะผม อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับอ่าใครอยากเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับผม